สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน วันนี้นะคะ เรามากินอาหารว่าง เสียงสด วันนี้เรามากินอาหารว่างกันนะคะทุกคนจ๋าวันนี้เสนอเมนูเต้า <laughs> เมนูจานเปล่าพะนะโอ้ยไม่ใช่นะคะ วันนี้เรามีหอยด้วยนะคะทุกคนจ๋านี่คือหอยแมลงภู่กับน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนน้ำจิ้ม พริกสุก แล้วเราก็จะมีอันนี้ขนมจีนพี่น้อง วันนี้เราจะมากินขนมจีนกับหอยกันนะจ๊ะ ขนมจีนลวกใหม่ๆ โอ้ติดกันเป็นกรอนนะจ๊ะเส้นนุ่มๆ เอาสองก้อนก็พอ
สวัสดีจ้า
ลิงน้อย กินไหมลิงน้อย
ไม่
เรามีผักด้วยค่ะทุกคนนี่คือผักกะหล่ำผักกาดดองแล้วก็แตงนะคะทุกคน อ๋อเราก็มีถั่วฝักสั้น ถั่วฝักสั้นนะไม่ใช่ถั่วฝักยาว นี่น้ำยาของเรา น้ำยาอะไรอะน้ำยาปลาซาบะแล้วก็ใส่ปลากระป๋องด้วยนะคะน้ำมันก็เลยเป็นสีแบบแดงๆนิดนึงเนาะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะโอ้ยร้อนขออนุญาตวางก่อน มันร้อนค่ะทุกคนอ่ะ นิดนึง มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันเด้อข้าวเช้าข้าวเที่ยง เวลาเดียวกันเนาะ อาหารเช้าไม่ใช่ข้าวเช้า ขนมจีน มีหอยด้วยนะคะนี่คือหอย มีผักชีพันปีพี่น้องจ้า <laughs> เอาขยะมาไว้นี่ ใครยังมากินข้าวมากินได้จะเด้อ โต๊ะมันก็กว้างอยู่ดอกแต่ว่ามันวางไกลไปเลย
บอนตานี่
หอยแมลงภู่ทำไมถึงมีขน แซ่บนัว
ฉันงูหัวโต ฉันงู
กินหอยแรงดี อร่อยพี่น้องมาเด้อ น้ำจิ้ม พริก3 เม็ด ตามหลายว่าได้มันบ่หมดจะได้พริกแพงอยู่นี่อหย่างก็แพงหมด อันนี้ยังใหญ่เลยได้เปลือกยังใหญ่แต่ว่าโตหน่อย เปลือกยังใหญ่โตหน่อยนิดเดียว หอย หอยหน่อย อันนี้นานโพดมัน แซ่บ ตัวนี้ใครอยู่ แต่ เราจะมากินน้ำกัน ขนมจีน ใส่อันกลืนไก่น้ำหน่อยหนึ่ง ใส่ปลากระป๋องน้ำมันก็จะเป็นสีสมๆเนาะสีมันจะสวยพี่น้อง นี่สีมันสวย หอมมันได้ของปลาป๋อง หอยติดฟัน อิ่มพอดีสองก่อน อิ่มพอดีเลยพี่น้อง เป็นคนกินน้อยแต่กินบ่อยนะคะทุกคนหนิงอะชอบกินบ่อยแต่กินนิด โอเคค่ะทุกคนวันนี้ Ning กินหมดด้วยนะคะเก่งมากๆเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย